ภายใน 24 ชั่วโมงวันนี้พลังงานไพ่จะสื่ออะไรคุณ เราดูพลังงานไพ่ของคุณภายใน 24 ชั่วโมงของวันนี้ พลังงานไพ่จะบอกอะไรคุณ เป็นคลิปแรนดอมนะเป็นดวงโดยรวม พลังงานไพ่จะสื่ออะไรกับคุณ ภายใน 24 ชั่วโมงวันนี้ 3 ใบนะ Temperance เวลานี้คุณคิดมากคุณคิดเยอะคุณกังวลเครียดต่างๆนานาใช่ไหม พลังงานไพ่จะสื่อคุณว่าคุณจะมีการงานทำที่มั่นคง คุณจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เจ้านายรักเจ้านายหลง คุณจะมีความรักจากเจ้านาย เจ้านายเอ็นดูคุณเขาจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้คุณทุกสิ่งทุกอย่างในอำเภอจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนพลังงานไพ่ของคุณในวันนี้